สมชัย วิเคราะห์หมออ๋อง บุกทำเนียบ เกมฉีกหน้ารัฐบาล ดองกฎหมาย สมควรแล้ว ไม่ล้ำเส้น สมชัย ศรีสุนธิยากร อดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง วิเคราะห์กรณี ปฏิพัฒน์ สันติพาดา รองประธานคนที่หนึ่ง บุกทำเนียบรัฐบาล มองว่าไม่ใช่เรื่องที่ล้ำเส้น ฝ่ายนิติบัญญัติสามารถท้วงถามได้ ซึ่งพอหลังจากนั้นก็ทำให้สภาเดือดอีกรอบ หมออ๋องยันไม่ได้บุกทำเนียบ ประสานแล้วไม่คิดว่าล้ำเส้นนายก โต้กันเดือดกลางสภา ปฏิพัฒน์ปัดบุกทำเนียบ ให้เลขาประสานตำรวจก่อนไปแล้ว ไม่ได้ล้ำเส้นนายก ด้านครูมานิตซัดกับคนประท้วง นั่งเถอะไอ้หนู เจอรังสีมันโรม ตอกกลับไม่เคารพกัน ต้องถอนคำพูด ชี้จะเป็นสสกี่สมัย เราก็เท่ากัน เรียกได้ว่าร้อนระอุจริงๆ หลังจากหมออ๋องได้บุกทำเนียบ ย้อนไปเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสามนาที ที่อาคารรัฐสภา นายปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง กล่าวชี้แจงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หลังถูกอภิปราย พาดพิง ถึงการเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อทวงถามความคืบหน้าเกี่ยวกับกฎหมายการเงิน และสาเหตุที่รัฐมนตรีเหตุใดไม่ยอมมาตอบกระทู้ถามสด เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา ว่าไม่ได้บุกที่ทำเนียบรัฐบาล บุกเป็นคำที่สื่อมวลชนใช้เอง เพราะตนเองทำเรื่องขอเข้าพบ พร้อมโชว์หนังสือ ขออนุญาตถามรายละเอียดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเงิน ที่ทำหนังสือตั้งแต่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะอยากทราบว่าสภาจะสามารถพิจารณากี่ฉบับ จึงต้องถามสถานะกฎหมายไปทั้งหมด สามสิบห้า ร่าง ต่อมาสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้ส่งหนังสือกลับมาว่ากำลังรอความเห็นของหน่วยงานอยู่ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้น สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสภาจึงทำหนังสือให้ไปอีกรอบ เพื่อขอทราบรายละเอียด ต่อมา เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตนเองก็ได้ทำหนังสือขอเข้าเยี่ยมชมและศึกษาขั้นตอน ทำให้มีหนังสือตอบกลับมาในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการอธิบายกรอบกว้างๆ ตนเองจึงทำหนังสือส่งไปอีกรอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อต้องการขอเข้าเยี่ยมชมเพื่อความโปร่งใส และรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองได้ส่งหนังสือกลับมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในทำนองว่าไม่ต้องเดินทางไป เพราะจะมาชี้แจงเอง แต่ตนเองมองว่าต้องปกป้องเพื่อนสมาชิก เพราะร่างกฎหมายเป็นของพรรคการเมือง จึงทำให้ตนเองตัดสินใจเดินทางไปที่ทำเนียบ โดยให้เลขาและตำรวจประสานงานกันก่อนในช่วงเช้า โดยทางตำรวจรับทราบแล้ว และจะมีคนมาต้อนรับตนเองว่ามีใครและตำแหน่งอะไรบ้าง แต่พอไปถึงสถานที่จริง ก็ไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างที่ประสานงานไว้ เพราะฉะนั้นภาพก็จะดูว่าทุลักทุเลไปอีกสักนิด แต่ผมยืนยันว่าเป็นการเข้าพบโดยขบวนการที่ถูกต้อง และมีการประสานงานล่วงหน้า ไม่ได้เป็นการบุก ไม่ได้เข้าไปก้าวล่วง หรือล้ำเข้าไปในการตัดสินใจของนายกรัฐมนตรี จึงขออยากเรียนข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง กับสมาชิกดังกล่าวครับ นายปฏิพัฒน์กล่าว ทำให้ครูมานิต สสสุรินทร์ พรรคเพื่อไทย ลุกกล่าวอภิปราย ไม่เคยออกมาก้าวล่วงเรื่องส่วนตัวของนายปฏิพัฒน์ เพราะตนเองเป็นหนึ่งเสียง เป็นโหวตเตอร์ให้กับนายปฏิพัฒน์มาทำหน้าที่รองประธานสภา แต่หากพูดถึงเรื่องความโปร่งใส อยากถามว่าจัดกิจกรรมในสภาของนายปฏิพัฒน์นำใครมาเป็นวิทยากร นายปฏิพัฒน์จึงกล่าวแย้งว่าขอให้อยู่ในเรื่องที่หารือก่อน และขอให้อยู่ในประเด็นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ครูมนิตจึงถามว่าการที่นายปฏิพัฒน์ไปทำเนียบเป็นหน้าที่ตามข้อบังคับใด และนายวันมูฮัมหมัดนอเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร มอบหมายหรือไม่ ตนเองจึงขอทราบเจตนา อีกครั้งไม่เชื่อว่ารองประธานสภา จะไม่อ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญและข้อบังคับ โดยเฉพาะมาตรา หนึ่งสามสาม ที่กำหนดไว้ชัดเจนว่าคนที่บังคับใช้กฎหมายคือคณะรัฐมนตรี และคนที่รับผิดชอบก็คือนายกรัฐมนตรี ทำให้มีสสพรรคก้าวไกลประท้วง แต่นายปฏิพัฒน์ขออย่าประท้วง ทำให้ครูมานิตกล่าวว่าอย่าประท้วงเลย เอาความจริงมาพูด นั่งเถอะไอ้หนู นั่งเถอะนั่งเถอะ แต่นายชุติพงศ์ สสระยองพรรคก้าวไกลขอประท้วงให้นายปฏิพัฒน์ควบคุมการประชุมและให้อยู่ในร่างกฎหมายสภา กำลังอภิปรายกันอยู่เพราะเมื่อสักครู่ครูมานิตได้พาดพิงหัวหน้าภูมิใจไทย ที่ขึ้นคำว่าไอ จึงอยากจะให้ถอนเรื่องนี้เพราะเห็นว่าเป็นคำไม่สมควรด้านนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวโต้ตอบนายคูมานิต ว่าเป็นสสหลายสมัยใช้คำว่าไอ้หนูกับเพื่อนสมาชิกในห้องนี้ได้อย่างไรเพราะตนเองก็ให้ความเคารพครูมานิตมานานแต่การใช้คำว่าไอ้หนูแบบนี้ถือว่าไม่เคารพกันจะสสหนึ่งสมัยห้าสมัยสิบสมัยเราเท่ากันจะมาใช้คำหยาบคายแบบนี้เพื่อด้อยค่าเรื่องของวุฒิภาวะนั้นไม่ได้ จึงขอให้ท่านประธานสั่งให้ครูมานิตถอนคำพูดเข้าใจข้อกล่าวหาที่ท่านประธานถูกกล่าวหานั้นรุนแรงต้องมีสิทธิอภิปราย แต่การที่ปล่อยให้เพื่อนสมาชิกใช้คำพูดแบบนี้เป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้และไม่เคารพกันถ้าท่านจะทำหน้าที่แบบนี้มันเกินไปแล้วนายรังสิมันต์โรมกล่าว นายปฏิพัฒน์จึงสั่งให้ครูมานิตถอนคำพูด โดยนายครูมานิตกล่าวว่าผมรอที่จะถอนคำพูดมานานแล้วครับขออภัยจริงๆครับถอนครับ ต่อมานายปฏิพัฒน์จึงขอกล่าวชี้แจงเรื่องการเดินทางไปทำเนียบว่าตนเองไม่ได้บุกทำเนียบและไม่ได้ไปกดดันให้เซ็นเอกสารแต่เป็นการติดตามความคืบหน้า ในความเห็นของหน่วยงานเพราะไม่มีอำนาจในการกดดันนายกที่จะพิจารณาหรือไม่พิจารณาร่างกฎหมายแต่ตนเองไปขอดูความคืบหน้าของหน่วยงาน คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณค่ะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ